หวานเย็นคืออะไรครับในเทปนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับวันนี้บันทึกเทปวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีของการบันทึกเทปนะครับฝากคุณผู้ชมติดตามช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับเวลามีข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆจะได้ไม่พลาดนะครับโดยเฉพาะเน้นหนักมาทางด้านของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายมือถือครับ ที่จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับกับช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมครับ แล้วก็ดังที่เปิดประเด็นเปิดหัวข้อไปในตอนนี้นะครับว่าหวานเย็นคืออะไรครับอันนี้เป็นคำพูดแบบ ชาวบ้านชาวบ้านแบบบ้านๆกันเลยครับสมัยก่อนเนี่ยได้ยินกันเยอะมากกับคำนี้นะครับคำนี้จะมีมากในช่วงของหน้าแล้งครับหน้าแล้งอากาศร้อนๆนะครับจะได้ยินคำนี้เยอะมากกับคำว่าหวานเย็นนะครับหวานเย็นคืออะไรนะครับ ในเทปนี้เรามาคุยกันนะครับหวานเย็นหวานเย็นก็คือการเอาน้ำหวานนะครับน้ำหวานแล้วใส่ถุงหรือใส่ อะไรเนี่ยนะครับโดยปกติเราจะใส่ถุงครับแล้วก็รัดยางให้เรียบร้อยนะครับเป็นถุงรูปรูปแบบไหนก็ได้นะครับรัดยางให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ตู้เย็นในช่องฟิตครับช่องฟิตคือช่องแช่แข็งนะครับใส่เอาไว้ในช่องแช่แข็งครับแล้วรุ่งเช้ามามันก็จะแข็งกลายเป็นก้อนนะครับกลายเป็นลักษณะรูปลักษณ์ตามที่เราใส่เอาไว้นะครับเราก็จะใช้กินนะครับในช่วงหน้าร้อนเพื่อที่จะดับกระหายคลายร้อนครับเพราะความหวานกับความเย็นนั้นมันจะช่วยเราชุ่มฉ่ำขึ้นคลายร้อนได้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหวานเย็นก็คือเปรียบเสมือน น้ำหวานนะครับที่นำไปแช่เย็นนะครับแล้วก็มาใช้รับประทานแก้กระหายคลายร้อนในช่วงของหน้าร้อนนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องของหวานเย็นครับมันจะมีเป็นสีสีครับช่วงแรกๆจะเป็นสีครับสีโน้นสีนี้สีนั้นครับนะครับมากมายหลายสีเลยครับ ใช้น้ำหวานบ้างเคี่ยวเป็นอ่า ให้มันเป็น อ่าน้ำหวานนะครับหรือถัดจากนั้นมาก็อาจจะเป็นเรื่องของใช้น้ำ หวานอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับเขาไม่ได้ลงโฆษณาครับผมบอกยี่ห้อไม่ได้นะครับยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งครับเอามาผสมน้ำนิดหน่อยครับ นะครับยี่ห้อหนึ่งครับน้ำหวานครับยี่ห้อหนึ่งครับ เป็นเป็นคล้ายๆแบบหัวน้ำหวานนะครับ เออรู้ใช่ไหมครับขวดหนึ่งก็กี่บาทผมไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะครับแล้วเอามาผสมน้ำอีกทีนึงครับ นะ รู้แล้วใช่ไหมครับว่าน้ำหวานยี่ห้ออะไรนะครับ อ่าเอามาผสมน้ำอีกทีนึงนะครับแล้วเราก็นำมาใส่เป็นถุงนะครับใส่ถุงแล้วก็รัดยางให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปแช่ในช่องฟิตในตู้เย็นช่องแช่แข็งนะครับเพื่อจะได้เป็นหวานเย็นขึ้นมานะครับเราก็ได้ได้กินกันแบบอ่าอร่อยอร่อยขึ้นนะครับเพื่อความสดชื่นในช่วงของหน้าร้อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ก็จะมีอ่ามีการผสม อ่าผสมในส่วนของ อะไรนะมีขนุน มีถั่วเหลืองอ่าไม่ใช่ถั่วเหลืองถั่วเขียวนะครับก็จะมีการดัดแปลงขึ้นมาครับผสมอ่าใส่อะไรนะรอดช่องอ่าใส่ คลองแคลงก็มีด้วยนะครับบางที่คือผสมมาเรียบร้อยเป็นแบบอ่ารอดช่องน้ำกะทิแล้วก็ใส่เป็นถุงแล้วก็เป็นใส่ในช่องฟิตไว้นะครับเพื่อที่จะอ่าเป็นหวานเย็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นหวานเย็นแบบมีผสมอ่าโน่นนี่นั่นเข้าไปนะครับเพื่อที่จะดับกระหายคลายร้อนในช่วงของหน้าร้อนนะครับนี่คือเรื่องของคำว่าหวานเย็นครับลองไปค้นคว้าดูทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับมันก็จะมีอยู่นะครับหวานเย็นคืออะไรนะครับมีมากมายหลายรูปแบบเลยครับ แล้วแต่เลยครับว่าเราจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ หวานเย็นครับหวานเย็นนะครับก็สำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับเล็กๆน้อยๆครับมาร่วมพูดคุยนะครับในเทปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ